แด่คนที่ฉันเคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิตฉันพลัดฉันหลง ไม่มีชิ้นดี เธอทำให้ฉันหัวเราะ เธอทำให้ฉันร้องไห้ เธอทำชีวิตที่มีความหมาย ฉันตายทั้งเป็น ฉันมันไม่ดีตรงไหน โง่เกินไปหรือเปล่า แผลที่เธอทำมันลึก มันร้าว มันเข้าไปฝังใจ ฉันมันไม่ดีตรงไหน จะบ้าจะตายเพราะเธอ หัวใจยิ่งจำยิ่งคิดเสมอ ถึงเธอคนทำ เธอทำให้ฉันหัวเราะ เธอทำให้ฉันร้องไห้ แต่คงเป็นคนสุดท้ายที่ฉันจะยอมให้ทำ แต่คงเป็นคนสุดท้ายที่ฉันจะยอมให้ทำ